มิติ X สำรวจความจริงในมิติที่คุณไม่เคยรู้จัก
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพื้นที่ลึกลับแห่งหนึ่งในมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับ ที่มีเรื่องเล่าเยอะมากเกี่ยวกับการหายไปของเครื่องบิน เรืออะไรแบบนี้ที่เรารู้จักกันในชื่อสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเราจะมาลองสำรวจเรื่องนี้กันดูนะครับ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมา มาดูกันว่าอะไรคือข้อเท็จจริง อะไรคือทฤษฎีที่เขาว่ากัน
อืมค่ะ คืออย่างแรกที่อาจจะต้องทำความเข้าใจกันก่อนเลยนะคะ ก็คือชื่อสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ชื่อทางภูมิศาสตร์ หรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นทางการอะไรเลยนะคะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ แต่เป็นชื่อที่นักเขียนคนหนึ่งชื่อวินเซนต์แกดดิสเขาตั้งขึ้นมาเมื่อปี 1964 แล้วต่อมาก็มีชาลส์เบอร์ลิตส์เอามาเขียนจนโด่งดังในปี 1974 ซึ่งจุดนี้มันก็บอกเราไกลๆนะคะว่าตำนานนี้มันเริ่มมาจากเรื่องเล่านะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ งั้นก็หมายความว่ามันอาจจะมีสีสัน มีการเสริมแต่งเข้ามาบ้างตั้งแต่ต้น
ก็มีความเป็นไปได้ค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเรามาลองไล่เรียงกันดูดีกว่าครับ เริ่มจากเคสที่ดังที่สุดเลย ที่เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานนี้จริง ๆ จังๆ ก็คือการหายไปของฝูงบิน Flight 19 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Flight 19 วันที่ 5 ธันวาคม 1945 ค่ะ เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด TBM Avenger 5 ลำเลยนะคะ พร้อมลูกเรืออีก 14 นายออกจากฟลอริดาไปฝึกบินตามปกติ
ครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ ถึงได้หายไป
คือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่ากลัวแล้วก็เป็นปริศนามากๆก็คือข้อความวิทยุสุดท้ายที่ได้รับจากหัวหน้าฝูงบิน เรือโทชาลส์เทเลอร์นะคะ เขาแจ้งว่าเข็มทิศทั้งสองอันของเขาเนี่ยมันใช้งานไม่ได้
เข็มทิศเสีย
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็พูดประมาณว่าทุกอย่างดูแปลกๆ แม้กระทั่งมหาสมุทร แล้วก็มีประโยคสุดท้ายที่ค่อนข้างจะหลอนๆหน่อยว่า เรากำลังเข้าสู่เขตน้ำขาว ก่อนที่การสื่อสารจะขาดหายไปเลยค่ะ
โอ้ ฟังดูน่ากลัวนะครับ น้ำขาวนี่มันคืออะไรกันแน่ แล้วไม่ใช่แค่นั้นใช่ไหมครับ เหมือนจะมีเครื่องบินที่ส่งไปช่วยก็ตามไปด้วย
สามนายตามไป แต่เครื่องบินลำนี้ก็ขาดการติดต่อแล้วก็คาดกันว่าน่าจะระเบิดกลางอากาศค่ะ
หมายความว่าวันเดียวเนี่ยหายไปถึง 6 ลำ 27 ชีวิตเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ 6 ลำ 27 ชีวิต โดยที่ไม่พบร่องรอยอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นซากเครื่องบินหรือร่างของผู้เสียชีวิต นี่เลยเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าจุดประกายความสนใจแล้วก็ความกลัวเกี่ยวกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาขึ้นมาอย่างจริงจัง
ครับ แล้วก็ไม่ใช่เคสนี้เคสเดียว ยังมีเคสอื่น ๆ อีกที่น่าสนใจเหมือนกัน
มีอีกเยอะเลยค่ะ อย่างเช่นเรือ USS Cyclops ในปี 1918 อันนี้เป็นเรือลำเลียงพลขนาดใหญ่ของกองทัพเรือสหรัฐนะคะ หายไปพร้อมกับคนบนเรือ 306 ชีวิตเลยค่ะ ถือเป็นการสูญเสียกำลังพลนอกการรบครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของเขาเลย แล้วก็จนถึงทุกวันนี้ก็ยังหาซากเรือไม่เจอ
300 กว่าชีวิตเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ หรืออย่างเคสของเครื่องบินโดยสาร Star Tiger ในปี 1948 กับ Star Ariel ปี 1949 สองลำนี้เป็นรุ่นเดียวกันบินในเส้นทางคล้ายๆกัน แล้วก็หายไปห่างกันไม่ถึงปี ทั้งๆที่ตอนนั้นสภาพอากาศก็ดี ไม่ได้มีสัญญาณขอความช่วยเหลืออะไรส่งมาเลย
ฟังดูแล้วมันก็แปลกจริง ๆ นะครับ คือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในบริเวณนั้น แล้วทางวิทยาศาสตร์ล่ะครับ เขาพยายามอธิบายเรื่องพวกนี้ว่ายังไงบ้าง มีทฤษฎีอะไรที่พอจะฟังขึ้นบ้างไหมครับ
ก็มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่เสนอขึ้นมาหลายอย่างเหมือนกันค่ะ อย่างแรกเลยที่พูดถึงกันบ่อยๆ ก็คือเรื่องสภาพอากาศที่มันรุนแรง แปรปรวนแล้วก็คลื่นยักษ์หรือ rogue wave นะคะ
คลื่นยักษ์
ค่ะ คือบริเวณนั้นเนี่ยมันอยู่ในเส้นทางของพายุเฮอริเคนอยู่แล้ว แล้วก็มีกระแสน้ำ Gulf Stream ที่ไหลเชี่ยวมาก ซึ่งปัจจัยพวกนี้มันสามารถก่อให้เกิดคลื่นที่สูงมากๆ แบบฉับพลันได้ สูงเท่าตึกเลยก็มีนะคะ แล้วคลื่นพวกนี้มันก็แรงพอที่จะทำให้เรือขนาดใหญ่จมได้ หรือทำให้เครื่องบินตก แล้วก็พัดพาซากไปไกลจนหาไม่เจอได้ค่ะ
อืม ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับเรื่องสภาพอากาศ แต่ว่าไอ้ที่นักบิน Flight 19 บอกว่าทุกอย่างดูแปลก หรือเขตน้ำขาวล่ะครับ มันดูเหมือนจะมากกว่าแค่พายุธรรมดาหรือเปล่า
ค่ะ นั่นก็เลยนำไปสู่ทฤษฎีที่ 2 ที่พยายามจะอธิบายปรากฏการณ์แปลก ๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้ ก็คือเรื่องการประทุของก๊าซมีเทนไฮเดรตค่ะ
ก๊าซมีเทนที่อยู่ใต้ทะเลเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือใต้ทะเลในบริเวณนั้นเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่ามีก๊าซมีเทนในรูปของแข็งสะสมอยู่เยอะมาก ก๊าซพวกนี้มันอาจจะระเบิด หรือปลดปล่อยออกมาเป็นฟองก๊าซจำนวนมหาศาลขึ้นสู่ผิวน้ำ
แล้วมันจะส่งผลยังไงอะครับ
ผลก็คือฟองก๊าซพวกนี้มันจะไปลดความหนาแน่นของน้ำทะเลลงอย่างรวดเร็วค่ะทำให้น้ำไม่สามารถพยุงเรือได้ เรือก็อาจจะจมดิ่งลงไปเลย ส่วนก๊าซที่มันลอยขึ้นมาในอากาศ ก็อาจจะเข้าไปรบกวนการทำงานของเครื่องยนต์เครื่องบินทำให้เครื่องดับ หรืออาจจะเกิดการระเบิดได้เหมือนกัน
อ๋อ ครับครับ ฟังดูซับซ้อนแต่ก็น่าสนใจนะครับ แล้วเรื่องเข็มทิศล่ะครับ ที่เรือโทเทเลอร์บอกว่ามันเสีย
ในเรื่องของความผิดปกติของสนามแม่เหล็กโลกค่ะ คือเขาบอกว่าบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งบนโลกที่ทิศเหนือจริง ๆ ตามภูมิศาสตร์ กับทิศเหนือตามสนามแม่เหล็กโลกเนี่ยมันชี้ไปในทิศทางเดียวกันพอดี
แล้วมันทำให้เข็มทิศเสียได้ยังไงครับ
คือในสมัยก่อนเนี่ยเครื่องมือนำทางมันอาจจะยังไม่ซับซ้อนเท่าปัจจุบัน การที่ทิศเหนือสองแบบมันตรงกันเป๊ะ อาจจะสร้างความสับสนให้นักเดินเรือหรือนักบินที่ใช้เข็มทิศแบบเก่าได้นะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เทคโนโลยีนำทางมันพัฒนาไปไกลมากแล้ว ปัญหานี้ก็อาจจะไม่ได้สำคัญเท่าเมื่อก่อนแล้วค่ะ
เข้าใจครับ คือก็มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์หลายอย่างที่พยายามจะบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ลึกลับขนาดนั้น
ใช่ค่ะ พยายามหาเหตุผลมาอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น
แต่ว่า ในข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย มันก็ยังมีอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือมุมมองที่มันเหนือธรรมชาติไปเลย เกี่ยวกับเทคโนโลยีของแอตแลนติสที่เขาเชื่อมโยงกับคำทำนายของเอ็ดการ์ เคซีเขาอ้างว่าทวีปแอตแลนติสที่ล่มสลายไปเนี่ยเคยมีเทคโนโลยีก้าวหน้ามาก ใช้พลังงานจากสิ่งที่เรียกว่า ผลึกศิลาอัคคี หรือ Firestone Crystal อะไรทำนองนั้น
ค่ะ แล้วเคซีก็อ้างว่าไอ้ผลึกเนี่ยแหละ ที่ทำงานผิดพลาดจนทำให้ทวีปล่มสลาย แล้วก็เชื่อว่ามันจมอยู่แถวแถวเกาะบิมินิ ซึ่งมันก็อยู่ในใจกลางสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาพอดีเลย
ครับ ทฤษฎีนี้ก็เลยมองว่า หรือว่าพลังงานโบราณจากผลึกพวกนั้นมันยังทำงานผิดพลาดอยู่เป็นครั้งคราว ก็เลยทำให้เกิดความผิดปกติทางแม่เหล็กไฟฟ้าทำให้เครื่องบินเรือหายไปอะไรแบบนี้
ประมาณนั้นแหละค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องย้ำนะคะว่าเป็นมุมมองที่อยู่นอกขอบเขตของการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ไปแล้ว เป็นเรื่องของความเชื่อ หรือทฤษฎีสมคบคิดมากกว่า
ครับครับ เข้าใจครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีข้อมูลอีกด้านที่เหมือนจะมาท้าทายความเป็นปริศนาของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเลย อย่างงานของแลรี่คุชเชที่เข้าไปตรวจสอบเคสต่าง
ใช่ค่ะ แลลี่คุชเช่เนี่ยเขาเป็นนักวิจัยที่เข้าไปตรวจสอบบันทึกรายงานของเหตุการณ์ต่างๆ ที่อ้างว่าเกิดขึ้นในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอย่างละเอียดเลยนะคะ แล้วเขาก็ค้นพบว่าหลายๆ กรณีเนี่ยมันถูกรายงานเกินจริงไปมาก มีการเสริมแต่งเรื่องราวเข้าไป
ๆ เกินจริงยังไงครับ
ก็คือบางเคสที่บอกว่าหายไปอย่างไร้ร่องรอยในสภาพอากาศดี จริง ๆ แล้วบันทึกบอกว่าตอนนั้นมีพายุเข้า หรือบางเคสก็เกิดจากความผิดพลาดของมนุษย์เอง ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ในการเดินทางทางทะเลหรือทางอากาศอยู่แล้วนะคะ ข้อสรุปของคุชเช่ก็เลยบอกว่า จริง ๆ แล้วไอ้ความลึกลับหรือปริศนาของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาส่วนใหญ่เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นจากการเล่าเรื่องที่เกินจริง ไม่ได้มีอาถรรพ์อะไรพิเศษจริง ๆ หรอกค่ะ
แสดงว่าเรื่องราวของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาที่เราได้ยินได้ฟังกันมาเนี่ย มันมีหลายชั้นซ้อนกันอยู่มากๆเลยนะครับ คือมีทั้งเหตุการณ์ที่มันดูเหมือนจะยังหาคำตอบที่ชัดเจนไม่ได้จริง ๆ อย่าง Flight 19
ค่ะ อันนั้นก็ยังถือว่าเป็นปริศนาใหญ่อยู่
ครับ แล้วก็มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นไปได้ แต่ก็อาจจะยังไม่มีหลักฐานมายืนยันแบบ100%ในทุกกรณี เราก็ยังมีมุมมองที่บอกว่า เฮ้ย เรื่องส่วนใหญ่มันถูกขยายความหรือแต่งเติมขึ้นมาเอง
ถูกต้องค่ะ มันคือความซับซ้อนระหว่างข้อเท็จจริง เรื่องเล่า แล้วก็ความพยายามที่จะหาคำอธิบายให้กับสิ่งที่ไม่เข้าใจอะค่ะ ถึงแม้ว่าการตรวจสอบอย่างละเอียดแบบที่คุณคุเชทำมันอาจจะลดทอนความเป็นปริศนาในหลาย ๆ เคสลงไปได้ แต่การหายไปแบบไร้ร่องรอยของบางเหตุการณ์ มันก็ยังทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้อยู่ดีนะคะ ว่าเราเข้าใจมหาสมุทรหรือบรรยากาศโลกดีพอแล้วหรือยัง
จริงครับ เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลย แล้วสุดท้ายนี้ผมว่าอาจจะมีอีกคำถามหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ คือนอกเหนือไปจากคำอธิบายทางธรรมชาติ หรือเรื่องเหนือธรรมชาติแล้วเนี่ย ไอ้พลังของเรื่องเล่าเอง พลังของชื่อ สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ย มันมีอิทธิพลมากน้อยแค่ไหน ที่ทำให้พื้นที่ตรงนี้มันยังคงอยู่ในความสนใจ ดึงดูดจินตนาการของผู้คนทั่วโลกมาได้จนถึงทุกวันนี้
นั่นสิคะ พลังของเรื่องเล่าบางทีมันก็ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดเหมือนกันนะคะ
และถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ